Hello 大家好สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับอิงเหมือนเดิมนะคะ ในช่อง MAGICINK Channel ค่ะ วันนี้อิงอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าไม้กับเจียงผิงสองคนนี้ไม่ว่างที่จะมาอัดคลิปด้วยกัน น้องเจียงผิงช่วงนี้ก็คือติดเที่ยวมาก ขี่รถไปเที่ยว ช่วงนี้โควิดก็ซาลงแล้ว ส่วนไม้ก็ติดต่อยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม้อยู่ที่จีนเนาะ ก็อาจจะแบบว่ามีธุระต้องทำหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวอิงจะมาเล่ากระแสเนเน่กับโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเป็น final แล้วนะคะ อิงคิดว่าทุกคนจะต้องอยากรู้มาก ๆ แน่ ๆ เลย ซึ่งอิงเองเนี่ยก็ได้รวบรวมเอาแฮชแท็กหรือว่าประเด็นต่างๆ ในเวยป๋อมาพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ของคนจีนว่า เอ้ย คนจีนเนี่ยเขาคิดเห็นกับเนเน่ยังไงบ้าง ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ว่าเนเน่เนี่ยมีกระแสอะไรบ้างนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะ จริงๆแล้วประเด็นนี้อิงไม่อยากจะพูดเยอะ เพราะว่าอิงเคยโพสต์ไปใน YouTube ของอิงเนาะ ใครที่ติดตามอิงหลายคนก็อาจจะเคยอ่าน แล้วก็เคยไปเห็นคอมเมนต์ ซึ่งที่อิงโพสต์เนี่ยอิงไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำให้เกิดเรื่องดราม่าหรือว่าใดๆนะคะ เพราะว่าคือเหมือนเพื่อนๆในช่องอิงหลายๆคนเนี่ยเขาอยากจะให้อิงเนี่ยคอยมาอัปเดตกระแสของเนเน่ให้ทุกคนได้ฟังกัน จริงๆอิงคัดกรองมาดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก่อนที่อิงจะเอาลงเนาะ แต่พอดีว่าเมื่อประมาณ สาม วันที่แล้วค่ะ อิงโพสต์ไปบางคนเขาอาจจะแบบเข้าใจเราผิดว่าเรามีเจตนาที่ไม่ดีหรือเปล่า วันนี้อิงจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงเนาะ ประเด็นนี้นะคะเมื่อ สองถึงสาม วันก่อน มันจะตรงประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อิงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นประมาณ สาม วันที่แล้วค่ะ อิงได้เข้าไปในเวยป๋อแล้วก็ search ชื่อเนเน่แต่ปรากฏว่าที่อิงเจอเนี่ยอิงก็เอ๊ะทำไมมีแต่รูปเนเน่รูปนี้เต็มไปหมดเลย ในเวยป๋อนี่ก็คือมีแฟนคลับเนเน่แล้วก็มีคนอื่นๆ รวมถึงเพจต่างๆเนี่ยเขาได้แชร์รูปนี้ของเนเน่ค่ะ เดี๋ยวอิงจะขึ้นให้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ รูปนี้ค่ะ เป็นรูปที่เนเน่เนี่ยถ่ายที่ไทยเนาะ อันนี้อิงมั่วนะคะ เหมือนกับเป็นสวนสนุกที่นึงหรือเปล่า แล้วเนเน่เขาก็ใส่เสื้อสีเหลืองๆเนาะ เหมือนกับว่าเป็นเสื้อแฟชั่นที่เห็นบรานิดนึงให้ดูเซ็กซี่ รูปนี้เนี่ยอิงคิดว่าเนเน่น่าจะถ่ายนานแล้ว ก่อนที่จะไปแข่งขันในรายการนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ รูปนี้เนี่ยมีคนโพสต์เยอะมาก อิงก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมีคนโพสต์รูปเนเน่เยอะขนาดนี้ ปรากฏว่ามันเกิดแฮชแท็กนี้ขึ้นมาค่ะ แฮชแท็กนี้ก็คือแล้วคุณมีหัวไว้ทำไมในเมื่อคุณไม่มีสมอง อ่ะ อันนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอิงต้องเอามาเล่าด้วยในเมื่อมันเป็นอะไรที่ไม่ดีนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ ทุกคนมันเป็นกระแสบวกมาก ซึ่งแฮชแท็กนี้มียอดวิวทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ล้านวิว แล้วก็มีคนที่เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องนี้ประมาณหมื่นกว่าคนเลยทีเดียว ซึ่งก็มีหลายๆเพจแชร์โพสต์ของเนเน่เยอะมาก คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เหมือนกับว่ามีแฟนคลับจีนเนี่ยเขาไปแคปรูปของเนเน่ใน Facebook เมื่ออิงคิดว่าน่าจะหลายปีแล้วเขาไปเห็นว่ามีเกรียนคนนึงซึ่งเป็นเกรียนต่างชาติเขาไปคอมเมนต์ในรูปของเนเน่ว่าคุณไม่มีนมแต่ทำไมคุณถึงใส่บรา อันที่เจ็บมากทุกคน ผู้ชายอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยมันถือว่าเป็นการคุกคามมาก แล้วมันเป็นการที่ไม่ให้เกียรติกันเลย ประเด็นนี้เองค่ะทำให้เนเน่เนี่ยตอบกลับเกรียนคนนี้ไปว่า แล้วคุณมีหัวไว้ทำไมในเมื่อคุณไม่มีสมอง เป็นไงคะทุกคน ประเด็นนี้เองเนี่ยทำให้ชาวจีนเนี่ยแคปแชร์ลงในเว็บหลังจากนั้นก็มีคนหลั่งไหลกันแชร์เยอะมาก แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่เป็นประเด็นดราม่าไงทุกคน กลายเป็นว่าทิศทางเนี่ยไปในทิศทางบวกสุดๆ มีคนเชียร์เนเน่เยอะขึ้น เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักเนเน่ ก็มีหลายๆคนเข้ามาถามว่าเด็กฝึกคนนี้ชื่ออะไร เอ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้ทำไมตอบกลับได้ดีขนาดนี้แฮชแท็กนี้เองทำให้มีคนรู้จักเนเน่เพิ่มมากขึ้น และมีคนชื่นชอบและหันมาเชียร์เนเน่มากขึ้น เดี๋ยวอิงจะอ่านทิศทางคอมเมนต์ให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าคนจีนเขาคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง โพสต์นี้ค่ะทุกคนเขาเขียนแฮชแท็กนี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า โอ๊ยแม่หัวเราะแบบจนจะเป็นบ้าแล้วนะหนู คุณมีหัวไว้ทำไมในเมื่อคุณไม่มีสมอง เนเน่ตอบกลับได้เจ๋งมากลูกฮ่าฮ่าฮ่าพร้อมกับแนบรูปของเนเน่รูปนี้ลงไป ซึ่งโพสต์นี้ค่ะ มีคนกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์กว่า เจ็ดร้อย กว่าคอมเมนต์ เดี๋ยวอิงจะมาอ่านที่ทางคอมเมนต์ให้ดูว่าเป็นยังไง มาที่คอมเมนต์แรกเลยค่ะ เขาบอกว่าอันนี้จะไม่เกี่ยวกับประเด็นโพสต์เท่าไหร่ แต่มีคนชื่นชอบรอยสักของเนเน่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า โอ๊ยโคตรจี้เลยอะเซี่ยวสือวอเหรอแปลว่าแบบโอ๊ยขำสุด โอ๊ยขำอะจี้อะอะไรประมาณนี้ในในภาษาของเรานะคะ บางคนเขาก็บอกว่าพี่เนเน่ไม่สะทกสะท้านหรอก บางคนค่ะเขาก็บอกว่าเนเน่ของเราเนี่ยมีแบบมุมมองที่ดีมาก คนที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงแบบนี้สมควรแล้วที่จะต้องโดนตอบกลับแบบนี้ นี่ บางคนเขาก็บอกว่าฉันน่ะรักเธอจริง ๆ เลยฮ่าฮ่านิสัยแบบนี้แหละ ฉันชอบมาก บางคนค่ะเขาเป็นแฟนคลับเนเน่อยู่แล้ว เขาก็ลากเพื่อนเขามาดูเนเน่ในโพสต์ว่าเอ้ยนี่นี่นี่ดูยังน้องเนเน่โคตรเจ๋งเลย ฉันเลยอย่างชอบ บางคนเขาไม่รู้จักเนเน่เขาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าคนนี้คือเด็กฝึกคนไหน เด็กฝึกคนนี้ชื่ออะไร บางคนถึงขั้นพิมพ์มาว่าอืม respect เนเน่มากในการที่เนเน่ตอบแบบนี้ บางคนเขาก็เอารูปเนเน่มาโพสต์แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า fierce มาก คนนี้เขาก็บอกว่าพูดได้ดีมาก สมควรที่จะต้องโดนแบบนี้ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายค่ะฮ่าฮ่า oh my god เนเน่เป็นคนตรงมาก โคตรน่ารักเลย บางคนที่เขาไม่ได้รู้จักเนเน่แต่เขาเข้ามาอ่านแฮชแท็กเนี่ยกลายเป็นว่าโดนเนเน่ตบ ซึ่งเนเน่ตอบกลับอย่างเงี้ยมันไม่มีผลเสียต่อตัวเนเน่เลย แล้วก็ไม่มีการแอนตี้หรือว่าดราม่าเกิดขึ้น กลายเป็นว่าเรื่องนี้ทำให้เนเน่เนี่ยเป็นที่รู้จักของหลาย ๆ คน แล้วก็คนจีนเนี่ยชอบเนเน่เพิ่มมากขึ้น ชอบที่เนเน่ตอบกลับคนอย่างนี้ มาถึงประเด็นที่ สอง กันเลยค่ะแฮชแท็กนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นจากที่ว่าประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมาทีเนี้ยประมาณช่วงห้าทุ่มเนี่ยอิงก็ไถเวยป๋อดูนู่นนี่นั่น ก็คืออิงอะช็อกมากเปิดเข้าไปดูเนี่ยแฮชแท็กเนเน่ขึ้นเทรนอันดับหนึ่งในเวยป๋อค่ะ กับแฮชแท็กนี้ค่ะทุกคนติงหยูชีควงเนเน่ขึ้นบนเวที คือเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะน้อยว่าเฮ้ยทำไมชุดเนเน่ไม่ปังเหมือนทีมอื่นเลย อิงไปส่องดูก็ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องชุดหรือว่าเวทีในเวยป๋อนะคะ แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าติงหยูชีเนี่ยเขาฮอตมากที่จีนใช่ไหมแล้วเขาก็มาจับคู่กับเนเน่อีกทำให้แฟนคลับของติงหยูชีเนี่ยเขาก็มาเชียร์เนเน่ใน stage นี้ด้วย ซึ่งทันทีที่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาในรายการ มีการเปิดตัวของแต่ละทีม จุดพีคอยู่ที่เนเน่แล้วก็ติงหยูจูงมือกันออกมาจากเวที ปรากฏว่าแฮชแท็กนี้ค่ะ ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของเวปัวเลยค่ะ ภายในคืนนั้น จริงๆแล้วเนเน่เขาจะแสดงวันอาทิตย์ถูกไหมคะแฮชแท็กมันควรจะขึ้นวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเหมือนแม่จีนเขาพยายามดันเนเน่ด้วยการทำให้เกิดกระแสขึ้นเทรนด์แล้วทุกคนกดเข้าไปดูเยอะ ซึ่งขนาดเนเน่ยังไม่ได้แสดงแฮชแท็กนี้มันยังขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของวันเสาร์แฮชแท็กนี้มีคนดูกว่า หกร้อย ล้าน แล้วก็มีคนที่พูดคุยถึงเรื่องนี้เนี่ยประมาณแสนกว่าคนเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวอิงจะมาอ่านให้ฟังว่าคนจีนเนี่ยเขาพูดถึงเนเน่กับติงหยูซีกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ เพจเขาแชร์ teaser ของเนเน่ รวมทั้งมีการแคปเอารูปเนเน่กับติงหยูซีตอนที่จูงมือกันออกมาจากเวทีเนี่ยลงเยอะมากค่ะทุกคนเนี่ยก็เขียนแคปชั่นเป็นทำนองว่าฉันรอที่จะดูสองคนนี้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวอิงจะมาอ่านคอมเมนต์หนึ่งให้ฟังค่ะ เขาได้แชร์ teaser ของเนเน่กับติงหยูซี stage ที่สามลงในเวปัวนะคะวันนี้เองเนี่ยมีคนกดไลค์ถึง สองแสน กว่าคนเลยค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ หนึ่งหมื่นหกพัน คอมเมนต์ เปิดมานะคะก็จะมีแฟนคลับของเนเน่เนี่ยทำเป็นรูปเนเน่กับติงหยูซีแล้วก็มีแคปชั่นเยอะแยะมากมาย บางคนเขาก็คอมเมนต์บอกว่าตั้งหน้าตั้งตารอรุ่นพี่ติงแล้วก็พวกน้องๆแสดงเพลงเจ๋าหมีด้วยกันอยู่นะ บางคนค่ะก็บอกว่ารอดูรุ่นพี่ติงกับเนเน่สองคนนี้แสดงด้วยกันนะ แล้วก็เป็นรูปของติงหยูซีจูงมือเนเน่ซึ่งรูปนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีแต่คนแชร์รูปนี้แล้วก็ทำเป็นมีมต่างๆ บางคนเขาก็บอกว่ารอดู stage พรุ่งนี้อยู่นะอ่ะมีแฟนคลับส่วนใหญ่ก็มาเม้นเป็นชื่อของเนเน่นะคะ บางคนเนี่ยเขาก็เชียร์ว่าอ้าเนเน่อ้าติงหยูซีสู้ๆนะ ซึ่งกระแสนี้เองค่ะทำให้แฟนคลับของติงหยูซีเนี่ยเขาก็หันมาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เนเน่กันเยอะมากๆด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน นี่ขนาดยังไม่ถึงวันอาทิตย์กระแสเนเน่ยัง fever ขนาดนี้ ซึ่งอันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นแค่ประเด็นช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา ยังไม่รวมวันอาทิตย์ค่ะทุกคน เราไปดูวันอาทิตย์กันเลยดีกว่า